วันที่สิบหกอะค่ะปอจะปล่อยแต่เช้าปอจะปล่อยเลขแต่เช้า ปอกลัวมันไปชนกับเลขดังไม่ใช่อะไรหรอก หกร้อยกว่าคนนะคะปอกลัวมันมันชนกับเลขดัง นะคะ ในไลน์ในไลน์ก็ดีนะในไลน์ก็เงียบดี นะคะเอาในไลน์นี่บางคนเพิ่นอยากได้ในไลน์ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเลขมัน เดี๋ยวเลขมันมันเขาเอิ้นว่าอย่างว่าถ้าถ้าเขาบอกกันเนี่ย เลขมันเขาเห็นหลายคนเห็นหลายจ้ะ ถ้าอยู่ในไลน์คนไม่ค่อยเห็นหลาย ทางไลน์ก็ได้ค่ะติดตามหมดทุกทางแล้วค่ะโอเคดีมาก น่ารักน่ารัก นะคะสามตัว พร้อมแล้ว พิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมา เออใครยังไม่เพิ่มเด้อเพิ่มเข้าไปก็ได้ค่ะเพิ่มเฉยๆก็ได้อยากซื้อก็ซื้อในนั้นก็ได้ค่ะ ไม่ไม่ได้อะไร นะคะหกร้อยสี่สิบคน อ่ะชุดล่าง เก็บตกนะอันนี้เก็บตกเดี๋ยวปอจะเขียนเดี๋ยวปอจะเขียน เอ่อสามตัวให้พร้อมกันมันเขียนในนี้ไม่ได้ แผ่นนี้ปอใช้เอาไลท์อยู่ นะคะเดี๋ยวสามตัวนี้ปอจะเขียนให้ ใครชอบค่อยซื้อไม่ชอบผ่านได้เลย นะคะ ใครชอบค่อยซื้อไม่ชอบผ่านได้เลยพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมาค่ะ นะคะชุดล่างไปก่อนนะเอาชุดล่างไปก่อนแล้วเดี๋ยวปอจะเขียนชุด สามตัวให้แล้วก็ชุดบนแล้วก็สามตัวเลขก็จะมีทั้งหมดหกหางเหมือนเดิมสามตัวไม่ต้องอะไรกับมันมากนะคะ สามตัวไม่ต้องอะไรกับมันมากหนูหนูบอกตรงๆนะอันนี้หนูบอกตรงๆไม่ต้องไม่ต้องไปหวังอะไรกับมันมากนะ นะคะสามตัวไม่ต้องหวังอะไรกับมันมาก อ่ะชุดล่างไปก่อน ชุดล่างใครแคปแล้วพิมพ์ชุดบน รัฐบาลนะแม่นะรัฐบาลเด้อ ใครใครเห็นชุดล่างแล้วนะพิมพ์ชุดบนเด้อ ใครเห็นชุดล่างแล้วพิมพ์ชุดบนค่ะ หนูอยากให้เห็นพร้อมกันนะคะหนูมาเก็บตกเฉยๆ นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เด้อ นะคะ อ่าพิมพ์ชุดบนนะ อย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะคะ เอ่อมันจะเหลือแค่ชุดคัดชุดเดียว นะคะ ใครเห็นชุดบนแล้วพิมพ์สามตัวค่ะ แต่ละชุดจะมีเลขแค่สองหางนะคะ แคปเอาเดอร์ ชอบตัวไหนซื้อปอไม่เน้นให้นะคะเอาตามดวงเราเลยค่ะ มันมีแค่หกหางเฉยๆ ใครเห็นชุดบนแล้วพิมพ์เลขสามตัวขึ้นมาค่ะปอมาเก็บตกนะเพราะว่าพรุ่งนี้ปอไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ พรุ่งนี้มีแต่ไลฟ์สดฮานอยอย่างเดียว ใครเห็นชุดบนแล้วพิมพ์เลขสามตัวขึ้นมาค่ะ จำชุดบนด้วยนะ ใครยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนไลน์ใหม่ของปอนะคะเพิ่มเพื่อนให้ด้วยเด้อ พิมพ์สามตัวขึ้นมาพิมพ์เลขสามตัวขึ้นมานะคะเอาตามเอาตามนี้เลยเอาตามที่เราแจ้งเลย นะคะอ่ะ สามตัวนะคะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วพิมพ์เลขศูนย์สี่ศูนย์ขึ้นมาค่ะ แคปหน้าจอนะคะแล้วพิมพ์เลขศูนย์สี่ศูนย์ขึ้นมาเด้อ ขอบคุณค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วพิมพ์ศูนย์สี่ศูนย์เด้อ อย่าลืมกดติดตามเพจปอไว้ด้วยนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์นะกาดึกเด้อให้เห็นพร้อมกันทุกคน แคปหน้าจอนะคะ เอาตามนี้เลยนะคะแม่ เออชอบซื้อนะไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะชอบซื้อค่ะไม่ชอบ